ครับสวัสดียามเช้านะครับ เราก็ออกมาแล้วตอนนี้ เป็นเมื่อคืน เราดูที่อยู่ที่ ชายหาด สามร้อยยอดนะครับ คอนเสิร์ต อาจารย์ไข่มาริโอน่าในงานมหกรรม อาหารทะเลแอดสามร้อยยอดครับของ ในหัวลุงนะครับพี่ลุง แกเป็นคน ดำเนินจากกิจกรรมนะครับงานอาหารทะเลสามร้อยยอดครั้งที่หนึ่งครับ ก็จบ จบไปด้วยดี แต่แต่มีแต่ครับ แต่วันนี้นายอำเภอ ให้ขายต่อได้อีกหนึ่งวัน <laughs> เนื่องจาก ยังมีนักท่องเที่ยวที่ ยังมาค้าง เที่ยวชมอยู่ที่หาดสามร้อยยอดอยู่ครับ ก็มีพ่อค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ค้านะครับ ขายเพิ่ม ได้หนึ่งวัน เพราะเมื่อคืนทาง โฆษกบนเวทีได้ประกาศแล้ว แต่ไม่รู้จะมีแม่ค้าพ่อค้าอยู่ไหมนะครับเพราะว่า ของอาจจะไม่ได้เตรียมหรือว่า ไม่ทันหรือว่ายังไงก็เราก็ยัง เช้านี้เรามาเนี่ยสิบ สิบโมง นี่ก็เราเดินทางกลับ ตอนนี้รถ ขาขาขึ้นนะครับ มากรุงเทพเนี่ย วิ่งเข้าซอย วิ่งมาทางอ่า อ่าเขาเรียก ทางสามร้อยยอดทางอ่า บ้าน จากอุทยานสามร้อยยอดนั้น อันนี้ถนนก็กำลังทำเลย ก็ ทันทีใช้รถเส้นนี้ก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ถนนกำลังทำครับ ปรับ การ พื้นผิวจราจรใหม่ ให้กว้างขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนะ ของเดิมยังเล็กอยู่ครับช่วงนี้ถนนเส้นนี้ เดี๋ยวเราจะวิ่งกลับ เส้นนี้เราจะไปโผล่ที่บ่อนอก ไปไปโผล่บ่อนอกเลยครับเพราะว่า และทางแค่ถ้าออกไปทางนู้น เอ่อเส้นเพชรเกษมก็รถจะติด เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ เอ่อ โอ้รถทำถนนเยอะครับ เมื่อวาน เมื่อวานผมก็ได้ มา กินข้าวณร้านอาหารป่า เจ้าดังเจ้าอร่อยนะครับ ผัดเผ็ดตัวต่อกับ ผัดเผ็ดตัวต่อในร้าน ใครอยู่เส้นนี้หรือเคยผ่านนี้ต้อง จะต้องไม่พลาดเลยครับ ร้านป้าใหม่นี่คนเริ่มมากินแต่เช้าแล้วครับ วันนี้ก็ไม่ได้แวะนะครับป้า ขอบคุณ ขอบคุณนะ มื้อเมื่อวานครับที่ จ่ายตังค์ไม่คิดไม่คิดตังค์ ผัดเป็ดตัวต่อ ก็เกรงใจแกครับ มา แวะมากินแต่ละครั้ง บางที แกไม่คิดตังค์ <laughs> เดี๋ยวกินมากินได้หลายร้อยแกก็ไม่คิดตังค์ครับ ต้องขอบคุณมาๆเลยครับ แกเป็น เป็นแรงน้องน้อง เป็นแม่ น้องเมื่อก่อนเคยที่ทำงานที่ที่เดียวกันครับ เป็นผอกองช่าง หัวหน้าช่างโยธาครับ ชื่อหนุ่มเหมือนกันเลย น้องเขาหล่อครับนิสัยดีครับตอนนี้เราย้ายไปอยู่ ทางราชบุรีแล้วกับครอบครัว ก็ดีนะได้รู้จักแม่แกก่อน ก็ได้มากิน ข้าวร้านแม่หลายรอบแล้ว เนี่ยอยู่ ทางจะ ปากทางเข้าปภเขตสี่ประจวบนะครับมาประมาณสัก ถึงสองร้อยเมตรถามคนแถวนี้รู้จักได้หมด ร้านป้าใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ชื่อร้านเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ นี่ก็ ยังไม่เสร็จอีกนานเลยเนี่ยเพราะว่าเมื่อผมมาตั้งแต่เมื่อช่วง ต้นปีเนี่ย กำลังทำอยู่โซนตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ลาดยางเลย น่าจะยังมีนานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทัดเขาสามร้อยยอด ตอนนี้เป็นบรรยากาศอีกส่วนหนึ่ง อันนี้เราพา มาชมไปเรื่อยครับ ว่าท่านใดถ้าผ่านมาก็อาจจะแวะมาเที่ยวได้นะ ไป เราเดินทางกันนะครับ บ่อตกปลาปลากระพง ตกปลากระพง ใช้เบ็ดตกอ่ะเบ็ด นั่งตกได้ครับตัวตัวประมาณโลกว่าสองโล เอ่อ ถ้าคนชอบตกปลา เมื่อกี้ผมปลาเจอป้าสำราญน่ะ เอ่อก็ โลละ ช่างออกนะครับแล้วแต่จะตกได้เท่าไหร่เป็นปลากระพงปลากระพงขาว โลละร้อยห้าสิบบาท ผมว่าน่าสนใจอยู่โลละร้อยห้าสิบปลากระพงขาว หนึ่งนัดก็ประมาณนี้แหละร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบ สองร้อยกว่า ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้า อีกสองอาทิตย์ครับอีกสอง สองอาทิตย์สามอาทิตย์อะวันที่ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวมายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งตกปลากัน จะมาดูคลิปตกปลากระพง ว่า ได้ตัวใหญ่ ขนาดไหนแบบไหนครับ นี่ครับเขาสามร้อยยอด นี่เส้นสายในนะครับ สองข้างทางก็จะเป็น เอ่อ บ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาของชาวบ้านในนี่ฮะ เขาสามร้อยยอด สองข้างทางครับ นี่ ผ่านไปผ่านมาก็ ผ่านมาทางใต้ก็เอ่อตั้งแต่จะแวะเลี้ยวเข้ามาทางวิ่งสายในเลยก็ได้นะครับ ช่วงนี้เอ่อยิ่งสายนอกยิ่งทำถนนเยอะ รถติด เลี้ยวเข้าสายในเลย มาชมบรรยากาศครับ ที่นี่ต้องได้ดีนะ เอ่อไม่ใช่สวยต้องหน้าหนาวหน้าหนาวกับหน้าฝน จะสวยมาก แล้วก็ทริปนี้เป็นทริปอ่า การเดินทางออก เส้นทาง ก็ เพชรเกษมช่วงบ่อนอก เขาเรียกกุ้ยกุ้ยหลินเมืองไทย สองอยู่เหมือนกันครับไอ้ที่ที่เขาสามร้อยยอดนะครับ ต้องวิ่งมา ต้องวิ่งขาขาขากลับขาสวนไปเนี่ย ไปเห็นเขาด้านหลังแล้วจะเป็นเหมือนกับเหมือนเมืองจีนเนี่ย กุยบุรีสิบเก้ากิโลครับ ไป เดินทางครับ พี่น้อง อี ในในเส้นนี้นะอีกอย่างหนึ่งที่ว่า เอ่อใครผ่าน มาแล้ว ถ้าถ้าถ้ากินเป็นนะครับทานเป็นก็ คือ ยอดยอดชะคราม ยอดชะครามครับไปแกงกันไปทำขนม เส้นนี้ก็จะเยอะอยู่ครับ ใบชะครามยอดชะคราม เอาไปแกง แกงกะทิปู ต้องไปแกง แกงเผ็ดแกงกะทิครับหรือทำขนม ได้ครับเส้นนี้ยอดใบชะคราม แต่ยังน้อยกว่าไอ้เส้นอ่า เส้นเข้าทางแหลมมักเบี้ยครับอ่าเส้น เรียกอะไรนะ บางตะบูนเนี่ยเส้นวันนั้นผมไป เส้นบางตะบูนโอ้โห โคตรเยอะมากเลยครับ ใบชะคราม เก็บมาหลายหอบเลย อ่ะ ทางก็จะแคบๆหน่อยครับ แต่รถน้อยอ่ะ วิ่ง บายๆชิวๆ ขวามือนี่ก็เป็นจุดชมวิว เขาสามร้อยยอดนะครับ เนี่ย จุดชมวิวเขาแดง แดงชาติสามร้อยยอด จุดชมวิวเขาแดงครับ ยังไม่เคยขึ้นไปเลยผมไม่เคยขึ้นเลย ก็ไปได้แค่ไหน นี่ครับ อุทยานแห่งชาติ เขาสามร้อยยอดนะครับ นี่ครับ ก็มาเที่ยวแวะเที่ยวกันได้ครับ วันหยุดครับพา ลูกๆหลานๆมาเที่ยวได้ครับ อาจจะแคบเท่าไหร่นะครับ แต่ทางไม่มี ไปเรื่อยๆครับชมวิวไปด้วย การรถเที่ยวชมวิวไปด้วยแล้วเรา เลี้ยวซ้ายนะครับไปจะไปโผล่ ไอ้ที่ บ่อนอกครับ ต้องเลี้ยวซ้าย มันก็จะเป็นเส้นทางเลี่ยง การจราจรอีกเส้นทางหนึ่งแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยแต่ว่ารถไม่ติดนะ รถไม่มากรถไม่ติดวิ่งชมวิวไปด้วยเที่ยวไปในตัวครับ โค้งก็จะเยอะสักหน่อยนะครับ ก็ใช้ ความเร็ว ไม่ต้องมากครับ เดินทางกันยาวๆเลยครับวันนี้ เส้นนี้เราก็ไปออกทางหลังตลาดก็ได้ครับแล้วก็ ทางโพเลียงหรือว่า โพเลียง บ่อนอก เส้นเลียบชายทะเลบ่อนอกครับ มีทางแยก เลี้ยวขวาไปทาง ตัดไป เราเลี้ยวซ้ายออกไปออกไปออกบ่อนอก ช่วงวันหยุดช่วงนี้ก็ รถจะใช้เส้นทางนี้จะมากครับช่วงวันหยุดเนี่ย วัดหนองจอก ฝากไปแถว หลวงพ่อชิดวัดหนองจอก เป็นพระเกจิ ชื่อดังแห่ง ประจวบเลยก็ว่าได้ครับผมก็อยากอำเภอกุยบุรี อำเภอเชียง นี่ช่วงบ่ายช่วงบ่ายรถจะมาครับในเส้นนี้เพราะว่า ตอนนี้ แต่ละท่านที่ว่าพักตามรีสอร์ทตาม ใน รีสอร์ทบังกะโลต่างๆในบริเวณตามชายหาดแถวละแวกนี้ครับมันก็ กำลังจะเตรียมตัว ออกจากห้องห้องพักอะไรนะกลับกันบ้าง บางคนก็มาพักบ้างอะไรไปเนี่ย แต่ว่าช่วงบ่ายรถจะมาครับ เราออกมา เส้นนี้ก็ถนนจะเริ่มกว้างขึ้นแล้ว โครงการถนนเลียบชายทะเล ชายฝั่งทะเล เป็นโครงการถนนเลียบชายฝั่งทะเล สักสิบกิโลเราก็จะออกถึงเพชรเกษมแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะไปหาข้าวกินที่ ประจวบดีไหมครับ ร้านภาษา กะเพราไก่บ้าน เอาเช้าครับ เดี๋ยวเราไปกินโน่น วันนี้ไม่รู้ป้าแกขายเปล่า ป้าไม่ขายลูกสาวป้าขาย <laughs> แล้วฝั่งซ้ายมือก็เป็นป่า โกงกลางนะครับเป็น เป็นที่เลี้ยงกุ้งเก่าเมื่อก่อนนี่โซนเนี้ยนะโอ้โห เออ ชาวบ้านละแวกนี้จะ รวยกุ้งมากครับ พอไปเดียวบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ น่าจะอยู่ไม่กี่เจ้าแล้วกิจการ ก่อนก็ทำเป็นบ่อเป็นในนี่อะไรเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาครับ มันเป็นล่ำเป็นสันกันเลยนะแถวๆเนี้ย วันนี้บรรยากาศดีครับไม่ร้อน นี่ วันนี้ครึ้มน่าครึ้มทั้งวัน นี่ถ้าว่าเลี้ยวขวาไปมันก็จะไปออก ตลาดกุยบุรีครับ สถานีรถไฟตลาดกุยบุรี เราไม่ไปอาจจะเพราะ เพราะจะไปภารกิจงานสีดำ ต้องเลี้ยวซ้ายไปครับ เลี้ยวซ้ายไปออกชายทะเลบ่อนอกเลย เรามาเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง เลี้ยวขวาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ซ้ายขวา อ้าวรถว่างไป เป็นถนนเลียบชายทะเลบ่อนอกครับ บ้านบ่อนอก แถวโซนนี้จะมีปูม้าไข่ไข่มากครับเนี่ย สะพานข้ามทางรถไฟ บ่อนอกครับ เป็นสะพานหนึ่งที่ยาวอยู่ สะพานนี้ยังเรียบอยู่นะครับยังไม่ค่อย ไม่เหมือนโซนบางสะพานบางสะพานน้อย สะพานข้ามทางรถไฟบ่อนอก โอ้ เดี๋ยวรถแบบนี้อันตรายครับ นี่เราก็ออกมาถึง เสียบ่อนอกแล้วครับ ถนนเพชรเกษม แยกบ่อนอก ก็เดี๋ยว ใครเข้ากรุงเทพก็เลี้ยวขวานะครับ ใครจะลงใต้ก็เลี้ยวซ้าย หิวข้าว ไม่มีข้าวอะไรกิน ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ตัวเมืองประจวบแล้วครับ หน้าโลตัส สาขาประจวบ แล้วรถขึ้นมาเพชรเกษมในรถมากครับ เออ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา ติดตามคลิปนี้ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube หนุ่ม ออนทัวร์อีกสักหนึ่งช่องนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ